ไอ้เตาเติมลมรถให้แน่ แล้วเราบ่อ้าย เท่าใดจ้า
ฟรีครับ
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวเขาจี้
อ้ายมีหยัง
อ้ายขอบอกนำแหน่ได้บ่
เรื่องอีหยัง
อ้ายอยากสิขอโทษ เรื่องที่ อ้าย
สารภาพฮัก แมน อายแห้งเจ้าคือจังไดคือไปเฮ็ดแบบนั้น เจ้าเป็นบ้าติ คอยถือเขาแซวเขาบูลลี่เบิด
อ้ายขอโทษ
แต่อ้ายจริงใจ โนเข้าใจ หนูก็อยากสิขอโทษอ้ายนำที่เฮ็ดโตบ่ดีใส่อ้าย เลยเป็นต้นเหตุให้อ้ายต้องเสียหมู่
มันบ่แม่นจั่งซั้นดอก อ้ายรู้ตัวอ้ายอยู่เรื่องทั้งเบิดที่เกิดขึ้นน่ะ มันเป็นเพราะอ้ายเอง ถ้าอ้ายบ่ใจร้อน เรื่องทั้งเบิดก็คือสิคงบ่เป็นแบบนี้ อ้ายขอโทษเด้อ
หนูเสียใจนำเด้อเรื่องไอ้บอล หนูไปก่อนละเดี๋ยวค่อยเว้ากัน
เขาจี้ ให้อ้ายไปส่งหน้าบ้านได้บ่
บ้านใดเดี๋ยวเขาก็ตี
หน้าบ้านคำพระนี่ล่ะ อ้ายบ่กล้าไปไสดอก
ตามใจ กลับบ้านจังไดบัดนี้
สิย่างกลับน่ะ
โอ้ ย่างกลับ
ไปเลย
โคตรเท่
ทางนี้
โอ้คือสิสแวักแกกันเนาะมาแรงมา
ว้าวมาถึงแล้วระวัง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  เดี๋ยวอ้ายสิพาไปที่ที่มีความสุขกว่านี้
คือบ่รับโทรศัพท์น้อข้าวจี่
ตาย้านแท้บัดนี้
ไผโทรมาเขาจี
บ่มีหยังดอก